สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo นะวันนี้เรามาอยู่กับ Chelsea ทีมที่เรียกว่าพูดได้เต็มปากเลยว่าแม่งคือซื้อตัวแบบฟีฟ่าของจริงครับผมใครที่เคยเล่นเกมมานี่รู้เลยว่าการซื้อตัวแบบฟีฟ่าคือแบบมึงอยากซื้อใครก็ซื้ออะในอดีตเนี่ยมันมีไม่กี่ทีมหรอกที่คือแม่ง คือแบบมึงจะเปลี่ยนสิบตำแหน่งแล้วคือมันจะ work อะเปลี่ยนทั้งทีมมันจะ work ได้ไงวะจำฟูลแลมตอนขึ้นมามันมีปีหนึ่งที่ฟูลแลมขึ้นมาพรีเมียร์ลีกแล้วคือแบบซื้อสิบตัวแบบช็อปไปเรื่อยเลยซื้อไปเรื่อยประมาณร้อยล้านซื้อทั้งเปลี่ยนทั้งทีมสุดท้ายไม่ไม่ work ครับผมนักเตะมันไม่เคยซ้อมด้วยกันอะไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนเคมีแบบไม่ตรงกันเลยสุดท้ายเละซึ่ง Chelsea ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นนะแต่ว่าไม่ได้เละขนาดนั้นเพราะว่าเกรดของนักเตะที่ Chelsea ซื้อมาเนี่ยมันคือแบบนักเตะที่พอจะมีฝีมือมีชื่อเสียงอยู่นะครับผมมันก็จะออกมาแนวแบบห้าสิบ ห้าสิบมาเล่นดีก็เล่นดีเล่นไม่ดีมันก็พร้อมแพ้ทุกทีมนะครับผมวันนี้ผมเรามาลองใช้งานของ Chelsea กันดีกว่าครับผมข้อดีของ Chelsea อย่างแรกเลยคือผมไม่ต้องซื้อตัวแน่นอนเพราะว่าเสี่ยตอสบอลลี่เขาจัดให้หมดละชุดที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเป็นชุดที่ผมจัดมาแล้วนะแล้วก็น่าจะเป็นชุดที่เราจะใช้จนกว่ามันจะเก่งเลยเรียกว่า ยู ยี่สิบห้า มากสุดยี่สิบห้าเรียกว่าอายุน้อยทั้งทีมนะครับผม Chelsea เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีการซื้อขายอะไรเลยในตลาดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาเข้ากันที่แผนการเล่นของเราเลยเราจะเล่นกันในแผน สี่ สาม สาม False Nine ครับผมเพื่ออำนวยต่อเอ็นคุนคูนะที่ของจริงเนี่ยถ้าไม่เจ็บนะผมคิดว่าน่าจะดีกว่านิโคลัสแจ็คสันอย่างน้อยเรื่องการจบสกอร์เนี่ยน่าจะคมกว่าเรื่องการแบบตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายนะอย่างน้อยก็แบบเรียกว่าได้พิสูจน์ตัวเองมาบ้างแล้วกับไลฟ์ซิกนะทางเนตเอ็นคุนคูแต่ว่าเจ็บไปก็ไม่รู้ว่ากลับมาแล้วจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมแต่ว่านั่นแหละ สี่ สาม สาม ของเราโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูครับผม back four ของเราคู่เซนเตอร์ผมใช้เป็นเลวายโควิลนะที่พอสเนี่ยชอบโยกเล่นแบ็กซ้ายไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันเข้าใจว่าเล่นแบ็กซ้ายได้แต่คือมีแบ็กซ้ายธรรมชาติแต่ทำไมไม่ใช้วะยืนคู่กับทางเวสลีย์ฟอร์ฟาน่าผมคนหนึ่งที่ถ้าไม่เจ็บเหมือนกันแหละคือ Chelsea หนึ่งปัญหาคือแม่งตัวเจ็บเยอะฟอร์ฟาน่าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบเจ็บเรื่อยๆเลยเจ็บหนักด้วยไม่ใช่ไรแบ็กซ้ายผมมาร์คคูคูเรย่าหัวฟูฟอร์มดีมากกับชุดเด็กของบาร์ซ่าป่ะแล้วก็ขึ้นมาไบรตันครับผมแล้วก็ย้ายมา Chelsea เนาะเพิ่งกลับมาฟอร์มดีป่ะคูคูเรย่าทั้งขวาผมกัปตันทีมอย่างลิสเจมที่เพิ่งหายกลับมาหายจากอาการบาดเจ็บมาเหมือนกันเนาะแน่นอนแหละแม่งคือหนึ่งในแบ็คที่ดีสุดของอังกฤษตอนนี้นะผมคิดว่าคือถ้าไม่เจ็บอ่ะคือแม่งที่หนึ่งแน่นอนผมว่าดีกว่าเทรนต์ดีกว่าคีแรนทิปเปียนะครับผมเรียกว่าเป็นหนึ่งในแบ็คที่ครบเครื่องในยุคนี้นะถ้าไม่เจ็บถ้าไม่เจ็บนะวงเล็บไว้กองกลางครับผมตัวต่ำสุดกองกลางตัวรับของเราผมใช้เป็นมอยเซสไซเซโดนะซื้อมาอย่างแพงไม่ใช้ก็ไม่ได้นะคู่กองกลางสองตัวข้างบนครับผมเป็นเอนโซฟาร์นันเดสจับคู่กับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยผมไม่คิดว่า เขาจะเก่งถึงขนาดนี้นะ เข้าใจว่าตอนที่ปล่อยยืมไปกับทางด้านคริสตัลพาเลซอ่ะถือว่าเป็นเป็นเดอะแบกแหละเป็นเป็นผู้นำในแดนกลางของพาเลซนะครับผมแล้วก็คือเด่นเรื่องพละกำลังอ่ะคือวิ่งเยอะนะครับผมแต่ว่าพอมาเชลซีเนี่ยเรียกว่ากลายเป็นผู้นำผู้นำทีมนะเป็นตัวแบบคอยเป็นพลังให้ทีมอ่ะคอยแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดคนนี้เรียกว่าสำคัญเฉยเลย แล้วก็ข้างหน้าสามตัวครับผมเรียกว่าตัวจับจัดจ้านมาเลยนะทางซ้ายผมใช้เป็นมิไฮโรมูดริกนะครับผมปีกร้อยล้านอีกแล้ว จากชัคตาโดเนกซื้อมาแบบงงๆว่ามันต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะนั่นแหละแต่ว่าซื้อมาก็ต้องใช้งานนะทางขวาผมใช้เป็นนอร์ดีมาดูเอเก้ครับผมอีกหนึ่งตัวจี๊ดที่เชลซีซื้อเข้ามานะครับมาดูเอเก้นี่มาจากนั่นป่ะ พี เอส วี ใช่ไหม พี เอส วี ในฮอลแลนด์แล้วก็ข้างหน้าตัวเป้าเรียกว่าเป็น false nine เป็นหน้าต่ำครับผมเราใช้เป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับอย่างที่บอกครับผมฤดูกาลแรกของเราผมไม่หวังอะไรมากเลยผมหวังอย่างเดียวคือนักเตะเราเนี่ยไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอย่างของจริงนะผมเชื่อว่าถ้านักนักเตะเราอ่ะแบบพัฒนาต่อเนื่องผมว่า สองสาม ฤดูกาลอ่ะมันลุ้นแชมป์แล้วตอนนี้เอาจริงแล้วฤดูกาลแรกครับผมเชลซีก็แชมป์พรีเมียร์ลีกเฉยเลยอะไรวะเนี่ยของจริงนี่คือแบบกลางตารางนะเชลซีเรียกว่าฟอร์มแบบไม่คงซึ่งคงวางแต่ว่าในเกมอ่ะด้วยสภาพทีมนะผมว่ามันก็เรียกว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะเชลซีจะได้แชมป์เลยอ่ะแล้วคือแบบแต้มห่างด้วยแปดสิบแปดแต้มห่างจากลิเวอร์พูลที่สอง แปดแต้มเลยนะบอล เอฟ เอ ครับครับผมจบรอบรองชนะเลิศนะแพ้มิดเดิลโบรไป สองหนึ่ง หนึ่งสาเหตุครับผมที่ทำให้เชลซีอาจจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคนนี้ไม่เจ็บก็ได้นะคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับผมศูนย์หน้าที่เชลซีเนี่ยเสริมเข้ามาแต่ว่ายัง <laughs> แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเจ็บยาวรู้สึกว่าของจริงนี่สักประมาณเดือนหนึ่งป่ะรู้สึกว่าใกล้นะใกล้จะได้กลับมาลงเล่นแล้วนะครับผมเอ็นคุนคูนี่หวังว่าจะได้กลับมาโชว์ฟอร์มในตอนอยู่แบบไลป์ซิกนะแต่ฤดูกาลนี้ผมเอ็นคุนคูถือว่าเป็นนักเตะที่ทำผลงานดีสุดในทีมนะยี่สิบสี่ประตูเก้าแอสซิสต์ค่าพลังบวกอีกสองนะเป็นแปดสิบแปดแล้วอ่ะอีกคนนึงครับผมที่โดดเด่นขึ้นมาทางด้านปีกขวาของเรานะโนนีมาดูเอเก้ครับผมที่ตอนแรกเนี่ยเป็นเอ่อปีกขวาธรรมชาตินะแล้วผมก็ขยับขึ้นมาให้เป็นแบบกองหน้าทางฝั่งขวาให้เพื่อให้แบบเข้ากับระบบนะแล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยนะครับผมสิบเจ็ดประตูเจ็ดแอสซิสต์ค่าพลังบวกเจ็ดอ่ะแปดสิบสามแล้วครับผมอีกคนหนึ่งที่ผมไม่รู้มันเก่งนะยังไงนะราฮีมสเตอร์ลิงครับผมคือเป้าหมายหลักอ่ะคือตอนฤดูกาลนี้ผมการจะปั้นทางด้านของมิไฮโลมูดริกให้มันแบบเก่งขึ้นมาแต่ว่าสเตอร์ลิงเนี่ยพอได้ลงเมื่อไหร่แม่งยิงตลอดยี่สิบเก้าแมตช์นะกดไปสิบหกลูกสิบสองแอสซิสต์ในเรื่องของผลงานนะผมมิไฮโลมูดริกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยิงไปแค่ห้าลูกแล้วก็แอสซิสต์ไปสามแต่ว่าในเรื่องของการพัฒนาก็ถือว่าเติบโตขึ้นมาได้ดีนะค่าพลังบวกห้าผมเป็นแปดสิบแล้วจบฤดูกาลนี้ผมนักเตะคนหนึ่งที่จะออกจากทีมไปอย่างแน่นอนก็คือทีอาโกซิลวานะกองหลังโรสลอยคนนี้ก็จะแขวนสตั๊ดแล้วนะด้วยวัย สามสิบเก้า สี่สิบ ปีนะครับผมค่าพลังลงมา แปดสิบ แต่ก็ถือว่าเยอะมากนะกับนักเตะอายุขนาดนี้นะครับผมซึ่งถ้าพูดในแง่ของอ่ ทีมของเราเนี่ยถามว่าผมใช้เตียโกซิลวาไหมฤดูกาลนี้ก็มีใช้บ้างนะแต่ว่าหลักๆแล้วก็จะไม่ค่อยใช้แหละก็ถือว่าไม่ไม่ได้ส่งผลกับแผนของเรานะเพราะว่าเรามีกองหลังอย่างมากมายครับผมดาวรุ่งที่เราเสริมเข้ามานะไม่ได้เราไม่ได้เสริมที่เชลซีเสริมเข้ามาแน่นอนครับผมว่าชุดนี้เนี่ยผมบอกแล้วว่าจะไม่เสริมใครถ้าแบบมันไม่แบบสุดจริงๆแบบไม่ไหวจริงซึ่งที่เล่นมาทั้งหมดนี่คือแบบค่าพลังเพิ่มทุกคนนะที่เล่นมานี่คือแบบเรียกว่าพัฒนากันได้แบบดีทุกคนครับผมโรเบิร์ตซานเชสขึ้นเป็นแปดสิบสองอะนะคู่เซนเตอร์ก็ถือว่ายังเด็กอยู่นะโควิลกับฟอฟาน่าก็ถือว่าขึ้นมาแตะแปดสิบแล้วแปดสิบเอ็ด แปดสิบสองนะลิสเจมอยู่แล้วดีอยู่แล้วคูคูเรย่านี่คือแบบจากเจ็ดสิบเก้าป่ะขึ้นแปดสิบสามกองกลางนี่คือพัฒนาแบบชัดเจนเลยไซเซโดแปดสิบสี่เฟอร์นันเดสแปดสิบเจ็ดนะคอนเนอร์กาลาเกอร์แปดสิบสามครับผมแล้วก็ตัวรุกก็อย่างที่บอกไปเลยนะว่าเอ็นคุนคูเมโดเกมมูดริกน่าจะเก่งขึ้นเรื่อยๆฤดูกาลหน้าผมไปเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะเรียกว่าหวังถึงแชมป์ได้ไหมผมคิดว่าอาจจะไกลไปนิดนึงอาจจะเข้ารอบลึกๆขอสักรอบสี่ทีมอะรอบรองชนะเลิศก็ดีละฤดูกาลที่สองครับผมจบลงไปแล้วก็คนที่มาทวงบัลลังก์แชมป์ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่หนึ่งแบบขาดลอยเหมือนกันนะครับผม Chelsea ของเราจบอันดับที่สามก็ถือว่าโอเคนะอย่างน้อยได้ไปเล่นบอลแชมเปี้ยนลีกอย่างต่อเนื่องนะเจ็ดสิบสี่แต้มนะครับผมถึงอันดับจะร่วงลงมาผมแต่อย่างน้อยเราก็มีถ้วยติดไม้ติดมือไปบ้างนะเอมิเรต เอฟ เอ ครับก็ผมบอลถ้วยของอังกฤษครับเรารอบชิงชนะแมนยูไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะเรียกว่าอย่างน้อยก็มีถ้วยสักหน่อยก็ดีเหมือนกันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมน่าจะได้ที่เรามาจบตรงรอบรองชนะเลิศนะเจอของแข็งอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับผมแล้วก็สู้อย่างสูสีเลยจบไปด้วยสกอร์รวมหกต่อห้านะปารีสผ่านเข้ารอบชิงถ้าเราวนไปเจออีกฝั่งหนึ่งอาจจะ work นะเจออาร์นอลหรือเจอดอร์ทมุนด์อาจจะมีลุ้นอยู่ดาวซันโวของทีมผมฤดูกาลนี้ก็ยังคงเป็นคริสโตเฟอร์โรบินเอ็นคุนคูเหมือนเดิมนะเรียกว่าเข้ามาตั้งแต่ไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยก็เรียกว่ายิงอย่างต่อเนื่องนะครับผมยี่สิบเจ็ดประตูแปดแอสซิสต์อะค่าพลังบวกสามนะเรียกว่าเป็นนักเตะที่ค่าพลังมากสุดในทีมตอนนี้นะครับผมเอ็นคุนคูนอนนี่มาตูเอเก้ผมก็ถือเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีนะเรียกว่าดีอย่างต่อเนื่องนะฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะฤดูกาลนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ผมยี่สิบประตูห้าแอสซิสต์มีไฮโรมูดริกครับผมจรวดทางเรียบของเราเริ่มจรวดทางเรียบของเรานะครับผมก็เรียกว่าเริ่มจะเก่งขึ้นมาแล้วนะฤดูกาลนี้นี่เฉิดฉายเลยว่ะยี่สิบประตูสิบสองแอสซิสต์เรียกว่าเริ่มเข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งกับทางด้านของราฮีมสเตอร์ลิงได้ละเรียกว่าพร้อมที่จะขึ้นเป็นตัวจริงดีกว่านะคอนเนอร์กาลาเกอร์ผมกองกลางที่ผมค่อนข้างจะ underrate นะแบบไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้แต่คือแม่งดีจริงเป็นเขาเรียกว่าสไตล์เป็นแบบกองกลางแบบ solid อะเป็น box to box ที่แบบไม่เจ็บไม่ตายลงทุกแมตช์นะสิบห้าประตูสิบเอ็ดแอสซิสต์นะทางด้านของราฮีมสเตอร์ลิงผมถึงจะโดน drop เป็นสำรองครับให้โมดริกปั้นขึ้นมาแต่ว่าก็ยังทำผลงานได้ดีนะสิบห้าประตูสามแอสซิสต์แล้วก็ค่าพลังบวกสองด้วยครับผมเอนโซ ฟาร์นันเดสผมก็ไม่ต้องพูดถึงแหละคนนี้นี่น่าจะเป็นกลางที่ไว้ใจได้สุดในทีมละ ทำทุกอย่างของทีมนะครับผม แปด ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์ คือตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าอนาคตของผมกับทีม Chelsea เนี่ยมันจะอยู่ได้อีกนานหรือไม่นานนะ เพราะว่าบอร์ดนี่ค่อนข้างจะโมโหนะ คือมันตั้งเป้าไว้สูงเหลือเกินนะครับผมอยากได้แชมป์ลีก แชมป์บอลถ้วย แชมป์ยูฟ่าแม่งอยากได้ทุกอย่างครับผมทั้งที่คือมันเวอร์เกินไปปะจริงๆนะ อี เอ เนี่ยผมแบบประท้วงเลยผมอยากให้มาเอาระบบนี้ออกไปเลยไอ้ Objective อะคือแบบเราอยากคุมทีมในสไตล์ของเรามันก็ไม่ได้ไงใช่ปะผมเลยแบบไม่ชอบตรงนี้มากๆเลยผมอยากให้มันปรับอยากให้เขาปรับตรงนี้นะก็ไม่รู้แหละผมเล่นให้มันถึงที่สุดแล้วกันไม่รู้ฤดูกาลหน้าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของ Chelsea หรือเปล่านะครับผมอาจจะโดนปลดกลางคันก็ไม่รู้นะฤดูกาลนี้ผมเรียกว่าซิตี้ก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะได้แชมป์ไปครองแปดสิบสี่แต้มแล้วเราอันดับเคลื่อนขึ้นมานะเป็นอันดับที่สองมีอยู่แปดสิบแต้มอย่างน้อยก็อย่างที่บอกว่ายังดีที่ได้ไปเล่นบอลยูฟ่าทุกปีนะครับบอล เอฟ เอ แล้วก็จบรอบรองชนะเลิศนะแม่งเป็นพระรองทุกปีเลยปะเนี่ยสำหรับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมปีนี้เรามีลุ้นนะเราเข้าถึงรอบชิงเจอกับเรอัลมาดริดเราผ่านทีมร่วมเมืองสเปนอย่างแอตเลติโกมาดริดมาได้สามต่อหนึ่งสกอร์รวมนะครับผมและแข่งที่สเปนด้วยใช่ไหมโมเนโทโปลิตาโน่เนี่ยอย่างน้อยว่ะเรา full team ผมคิดว่าทีมเราไหว ยูฟ่าแชมเปี้ยนโอ้โหเสมอกัน สี่สี่ ในเกมแล้วแพ้จุดโทษครับผมสามต่อห้าโอ้โหมาดริดแม่งยิงเรียบเลยว่ะลาตาซ่านี่ใครครับเนี่ยวินิซิอุสจูเนียร์อาดากุแล จูด โรติโก้โอ้แต่แม่งยิงกันสี่ลูกโอ้โหมายิงช่วงทดเจ็บด้วยจูดโอ้โหจูดยิงเยอะมากเลยว่ะเอนโซเอ็นคุนคูโรติโก้ลาตาซ่ามาดูเอเก้เราเรายิงนำด้วยนะเนี่ยมาดูเอเก้ยิงสองแต่ว่าจูดโอ้โหจูดอีกแล้วจูดแม่งโคตร เอ็ม วี พี เลยถึงจะบอกว่าฤดูกาลนี้ผมเราเป็นพระรองนะแต่ว่าผลงานส่วนตัวโดยเฉพาะศูนย์หน้าของเราคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับผมสี่สิบสามประตูสิบสามแอสซิสต์แม่งยิงอย่างเยอะปีกสองข้างแล้วผมนอร์ดีมาดูเอเก้สิบเก้าประตูสิบเอ็ดแอสซิสต์มีไฮโรมูดริกสิบแปดประตูสิบสามแอสซิสต์สเตอร์ลิงเนี่ยไม่รู้เป็นโรคอะไรแม่งสำรองนะผมแทบจะไม่ใช้นะแต่ว่าแม่งลงเมื่อไหร่ยิงตลอดดูดิลงน้อยมากแต่ว่าสิบสองประตูอ่ะคือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอยู่กับ Chelsea ได้นานอีกสักเท่าไหร่นะเพราะว่าบอร์ดตอนนี้นี่เริ่มไม่พอใจแบบอย่างมากแล้ว เพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเราไม่ได้แชมป์อะไรเลยใช่ไหมแบบเป็นรองหมดเลยอะแชมป์ลีกก็ที่สองไอ้บอล เอฟ เอ แม่งก็รอบรองบอลยูฟ่าแพ้รอบชิงโอ้โหไปกันใหญ่นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าฤดูกาลหน้าเนี่ยผมโดนปลดกลางคันก็ทำใจไว้ละนะครับแล้วเราก็กลับมาครั้งหนึ่งครับผมกับฤดูกาลนี้ football ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราเข้ารอบชิงอีกครั้งหนึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยเราจะชิงกับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะซึ่งของจริงเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะอีกประมาณ สองสาม ปีถ้าเลเวอร์ยังฟอร์มดีแบบนี้อยู่นะครับผมและคือแข่งที่เวมบลีย์ด้วยว่ะเอาว่ะเราผ่านทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงมาได้ครับผมสกอร์รวมห้าต่อสองนะเรียกว่าก็ขาดลอยเหมือนกันนะโดยเฉพาะแมตช์ที่สามเอ้ยแมตช์ที่เลขสองอ่ะเลขสองที่ ไปเล่นที่บ้านปารีสนะครับ ในลีกนะผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันนะ เพราะว่าเราได้แชมป์ครับผม แปดสิบหก แต้ม ที่สองก็เป็นแมนซิตี้นะ เรียกว่าเราแซงซิตี้ขึ้นมาคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูผมผมอย่างที่บอกเลยว่าถ้าของจริงเนี่ยไม่เจ็บไม่ตายนะ คือแม่งเก่งมากๆเลยคนนี้ สามสิบเก้า ประตู สิบ แอสซิสต์เป็นทุกอย่างของทีมแล้วนะฮะ มาดูเอเก้ผม ยี่สิบหก ประตู สาม แอสซิสต์ค่าพลังขึ้นเป็น เก้าสิบ อะนะ มีไคโรมูดริก สิบเก้า ประตู สิบสาม แอสซิสต์ครับผม แบ็คขวากัปตันทีมอย่างลิสเจมก็ถือว่าทำได้ดีนะ โอ้โห เป็นแบ็คแต่ว่ายิงไปเก้าแอสซิสต์ไปสิบ เอนโซครับผม แปด ประตูกับอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์นะ โอ้โห จ่าย ไม่รู้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร แอสซิสต์มากสุดในลีกหรือเปล่านะ นักเตะของเราผม chelsea ก็เรียกว่าเป็นชุดที่เราไม่ได้เปลี่ยนเลย ใช้มาตั้งแต่ฤดูกาลแรกจนถึงฤดูกาลสุดท้ายนะ ไม่มีใครเปลี่ยนตำแหน่งนี้เลยครับผมที่มากขึ้นคือค่าพลังที่แม่งสูงปี๊ดเลยนะครับ สี่สามสาม ผู้รักษาประตู โรเบิร์ต ซานเชส แปดสิบแปด คู่เซนเตอร์ผมคิดว่าพลังแม่งควรจะเยอะกว่านี้นะ รีไวโควิล แปดสิบเจ็ด แล้วก็ทางด้านของเวสลีย์ ฟอร์ฟาน่า แปดสิบห้า เองนะ แบ็กซ้ายผมมาร์ค คูคูเรย่า แปดสิบห้า ทางขวาผมเป็นลิสเจมส์นะกัปตันทีม เก้าสิบเอ็ด เลยนะ กองกลางครับผมตัวรับโมยเสสไซเซโดพลังพลังแปดแต่แบบค่าพลัง เก้าสิบ แหละ เอนโซ ฟราเนส เก้าสิบเอ็ด แล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์นะ แปดสิบเจ็ด เรียกว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะ underrate นะ จริงๆแล้วแม่งเก่งมากนะ ครบเครื่องอะ่ะ ตัวรุกของเราผมทางซ้ายนะ ปีกซ้ายของเราเป็นมิฮาโรมูดริก แปดสิบเก้า ทางขวาผมนอร์ดีมาดูเอเก้ เก้าสิบ แล้วก็ปิดท้ายด้วยศูนย์หน้าครับผมคริสโตเฟอร์ เอ็นนักเรียน เอ้ย เอ็นคูนคู เอ้ย ถูกแล้วงั้นผม เอ็นคูนคู เก้าสิบสาม นะ นักเตะที่ค่าพลังมากสุดในทีม แล้วก็ยังมีตัวสำรองที่เรียกว่าเราก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะ สำรองชิ้นของ chelsea เนี่ย นิโคลัสแจ็คสัน สเตอร์ลิง โคพาวเมอร์ โรมิโอลาเวีย มาโยกัสโต ดิซาซี่ เกป้าที่ยืมตัวไปจาก ยืมตัวไปอยู่กับมาดริดนะครับผมทั้งฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนนี่คืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวก่อน คือมึงเปลี่ยนทีมทั้งทีมเลยปะเนี่ย โอ้โห เดียโก้คอสตาผู้รักษาประตูนะ สกินเนีย นิโคลัสช็อตเตอร์แบก โตดิโบ นูซ่า เวอร์เมรีน ฟอร์เลียนวิทนี่เป็นคนเดียวที่น่าจะเป็นตัวจริงของทีม ที่เรียกว่าอะไร เป็น เป็นคนที่อยู่เลเวอร์อยู่แล้วนะครับ แจ็คนาบี้นะ กองหน้าเชฟชุก เดียโก้โจต้า กอนซาโลลามอส ฟริมปงนะ สำรองนะ กิมาโดก็สำรองโอเปนด้า ฟอฟาน่า เรเตส ดิชาลิสันก็มานะ บาสเซติก แปลกๆว่ะทีม หมาผมเกมเริ่มที่เวมบลีย์ครับผม เลเวอร์นี่มาในชุดแบบเยือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ชุดขาว ปกติชุดดำแดงเนี่ย ออกขวามา ลิเจม เจมแลบขึ้นมาครับผม เลือกเปิดตรงนี้ ชอตแบกหกทิ้ง จังหวะสองเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์ ถือว่านายทักทายก่อนเลยครับผมกาลาเกอร์ เชฟชุก กรรมการให้ลูกได้เปรียบครับ นูซ่าหลุดมา โอ้โห แล้วแม่งเร็วจัด นูซ่าเพื่อน เบาๆ วางบอลเลือกยิงมุมแคบ ไม่มีมุมแล้วเพื่อน ลามอส ตรงกลางครับโจต้าเลือกยิง <laughs> ซานเชสเซฟ ให้แล้วมีวิ่งสวยจัดมาดูเก้โอกาสนี้ของที่จะขึ้นนำของเชลซีนอดิมาดูเก้คอสตา โอ้โหเซฟสำคัญเลยลูกนี้มาดูเอเก้ มาดูเอเก้ตรงกลางมีเป็นมูดริก มูดริกพลิกพลิกแล้วให้ต่อเป็นเอนโซยิงหูยิงไม่ดี โดนไม่เต็มว่ะ มาดูเอเก้เลือกตรงกลางเป็นกาลาเกอร์ม้วนม้วนมาถึงมูดิกลูกนี้โอกาสโอ้โหยิงมันผิดมันสุดเหยียดเหลือเกินว่ะมูดริก กอร์เดนวิทหักมาแล้วโอ้โหโล่งโล่งโล่งแล้วยิงเซฟซันเชสสวยยังศูนย์ศูนย์อยู่ เชฟชุกให้ทะลุช่องมาสวยมากโจต้ายิงแล้วหนึ่งศูนย์เลยโอ้โห ดิโอโก้โจต้าผมพร้อมกับท่าดีใจใหม่ของเขา โอ้ my god ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับผมส่งทะลุช่องกันมา สองสาม จังหวะแล้วก็ โจต้ายิงสวนตัวเข้าไป มาดูเอเก้ ล้อมา ดึงเข้ากลางบอลถึงคริสโตเฟอร์เอ็นคูนคูยิงตรงตัว โกซาโลลามอสโดดอ้าวโควิลแย่งได้แล้วจะสวนเลยลูกนี้ให้สวยจัดมาดูเอเก้ พอดี หัก หักแล้วยิงโอ้โหมาดูเอเก้ น่าผิดหวังเหลือเกิน ตามช่องมา เชฟชุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือกยิงซานเชสเซฟได้ ยังไม่สองแต่เวลาจะหมดแล้วนะ คาราเกอร์มีเอ็นคูทำทางใหม่ที่ เอ็นคูนกู้ให้มาตรงกลางเป็นมีไคโรมูดริกโอ้โหคอต้ามึงก็หนึบเกิน กูยอมมึงจริงว่ะ เชลซีเอนโซ เปิดแล้วเป็นเป็นวูลีลีเจมโอ้โหลีเจมส์แม่งกระตุกด้วยเมื่อกี้กระตุกนึกว่านึกว่าแบบเกมค้างไปแล้วแต่ว่ามงเข้าเฉยลีเจมเดี๋ยวดูไฮไลท์ผมจะหนึ่งหนึ่งแล้ว กัปตันทีมนี่ผมจากเตะมุมนะเป็นเอนโซเปิดย้อยๆมาแล้วลีสเจมส์ครับผมโอ้โหโขกยากจัดๆเพราะบอลมันย้อนสอนนะ โอ้โหลีเจมส์ของจริงว่ะ บอลโยโกโจตาแล้วสองหนึ่งเลยโอ้โห ประกบกันหลวมเฉยครับผมลูกนี้อะไรวะเนี่ย โจต้าเนี่ยมันก็คมเหลือเกินนะสองจังหวะสองประตูนี่ครับผมไม่มีใครเข้าเลยไปบินโอ้โหเปิดทางให้ยิงเลยอะไรวะเนี่ย ทำชิ่งเอาครับผมคอนเนอร์กาลาเกอร์ เอาหน่อยเว้ย คอนเนอร์กาลาเกอร์โอ้ยิง มันไม่มีมุมแล้วอ่ะ ให้ไม่ผ่านแล้วก็จบแล้วครับผมไม่ไหวจริงผมพยายามแล้วว่าเรเวอร์แม่งคมเกินอ่ะโจต้าสองลูกสองประตูทั้งเกมโอกาสมึงสองลูกเน้นแมตช์นี้แพ้ว่ะ <laughs> นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผมมีความเห็นอะไรก็ Comment มาแล้วกันนะ ช่วงปีใหม่ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า เดี๋ยวผมอาจจะทำทิ้งไว้สักหนึ่งทีมแล้วกันก่อนจะไปไปเที่ยวปีใหม่นะครับผมเดี๋ยวไม่รู้ว่าทันไม่ทันไงก็ว่ากันอีกทีแล้วกัน นะแล้วก็ลากันไปด้วยจังหวะ ดีใจของเลเวอร์แล้วกันถึงจะไม่ใช่ทีมที่เราเล่นแต่ว่าชุดสวยนะเลเวอร์ฤดูกาลนี้แล้วก็ ผมคิดว่าสำหรับเลเวอร์เนี่ยพูดถึงหน่อยละกันถ้าผมคิดว่าถ้าเขายืนระยะได้ต่อแบบไม่ไม่ขายนักเตะอลองโซอยู่ต่ออะไรเงี้ยผมว่าแม่งมีสิทธิ์เป็นทีมใหญ่เลยนะเพราะว่านักเตะนี่ถือว่าเก่งเลยถือว่าเก่งเลยครับผมถ้าได้พัฒนาต่อเนื่องนี่น่าจะน่าจะ มีลุ้นเลยนะครับ นั่นแหละก็ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ